สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Alchemy Stars นะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิว Mia นะครับ เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายระยะไกลให้แก่ศัตรูเป็นจำนวนหลาย ๆ เป้าหมายเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแล้วครับ แต่นอกเหนือจากนี้เนี่ย Mia จะมีความสามารถที่น่าสนใจอะไรอีกบ้างเรามาติดตามรับชมไปพร้อม ๆ กันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna let you.
สำหรับ Mia นั้นเป็นตัวละครประเภท Sniper ประจำธาตุไฟฟ้าครับ โดดเด่นตรงที่มีความสามารถในการโจมตีระยะไกล นอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ครั้งละหลาย ๆ เป้าหมาย ทั้งตัว Active Skill และ Chain Combo อีกด้วยละครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Mia ให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการมาดูในส่วนของ Active Skill กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เรากดใช้งาน Active Skill นี้แล้วนะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ Damage ให้แก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่บนกระดาน นอกจากนี้นะครับ ยิ่งศัตรูมีพลังชีวิตเหลือน้อยมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากขึ้นเท่านั้น โดยความเสียหายจะเพิ่มขึ้นได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวละครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับ หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ สี่ ช่องไปจนถึง สิบสาม ช่องนะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Damage ให้แก่ศัตรู สองถึงสี่ ตัวที่อยู่ใกล้ตัว Mia ที่สุดตามลำดับครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ หนึ่ง นั้น จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สองร้อยห้าสิบ หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ สอง จะทำให้เราสามารถกดใช้งาน Active Skill ของ Mia ได้เลยทันทีตั้งแต่เริ่มเกม การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ สาม นะครับ จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สองร้อยห้าสิบ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Max เอช พี การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ สี่ จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน สามสิบ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Def และการปลดล็อกดาวน์ขั้นสุดท้ายขั้นที่ ห้า นะครับ จะทำให้ Active Skill นั้นสามารถสร้างความเสียหายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นจำนวน สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Damage ด้วยกันครับ และสำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Mia ครับ โดยรายละเอียดของ Equipment Skill ก็คือเมื่อใดก็ตามครับ ที่เราสามารถที่จะฆ่าศัตรูได้ด้วย Active Skill นะครับ Mia นะครับ ก็จะได้รับ Soul เป็นจำนวน หนึ่ง stack ด้วยกันนะครับ ซึ่งสามารถที่จะสะสมได้สูงสุดถึง ห้า stack กันเลยทีเดียว ซึ่ง stack แต่ละกองนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้เป็นจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Damage ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Mia ครับนอกจากนี้นะครับ ก็จะทำให้ Mia นั้นสามารถที่จะโจมตีแบบปกติได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ และสามารถที่จะโจมตีด้วย Chain Combo ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ มาสรุปภาพรวมของ Mia กันนะครับ โดยผมจะเริ่มต้นกันที่ข้อดีกันก่อนเลย เรื่องแรกนะครับก็คือ Mia มีความสามารถในการโจมตีระยะไกลครับ ดังนั้นไม่ว่าเราจะลากกระเบื้องไปหยุดที่ตรงไหนนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูบนกระดานได้ นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้หลายเป้าหมายอีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วย Chain Combo หรือว่า Active Skill เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้หลายเป้าหมายในครั้งเดียวและสำหรับข้อดีสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment นั่นเองครับ ด้วยความที่ตัว Equipment นั้นสามารถที่จะทำให้ Mia มี damage เพิ่มมากยิ่งขึ้น จากการสะสม Stack ดังนั้นนะครับ Mia จึงสามารถที่จะสร้างความเสียหายแบบปกติ และสามารถที่จะสร้างความเสียหายด้วย Chain Combo เนี่ยได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นตราบเท่าที่เรานะครับทำการสะสม Stack ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น สูงสุดเป็นจำนวน ห้า Stack ด้วยกันครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือ Mia นั้นใช้จำนวนกระเบื้องในการ Chain Combo ค่อนข้างที่จะเยอะครับ เริ่มต้นที่จำนวน สี่ ช่องกระเบื้อง ซึ่งหากเทียบกับตัวละครประเภท Sniper ที่มีระดับดาวอยู่ในระดับเดียวกันอย่างชวาชนะครับ ก็ใช้กระเบื้องในการ Chain Combo เริ่มต้นเพียงแค่ สอง ช่องเท่านั้น เรื่องต่อมาครับก็คือ Mia นั้นสร้างความเสียหายได้ไม่รุนแรงสักเท่าไหร่ครับ ด้วยความที่อาจจะเป็นตัวละครที่เน้นสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูหลายเป้าหมาย จึงทำให้ damage เนี่ยไม่เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะหากต้องเอาไปใช้ในการสู้กับบอสนะครับ Mia เนี่ยแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ เพราะมีตัวละครอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับบอสได้เยอะกว่า อาจจะด้วยความที่รูปแบบ skill ของ Mia นั้นเป็น skill แบบล็อกเป้าหมายนะครับ ไม่ใช่ skill การโจมตีแบบเป็นพื้นที่ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะสร้างความเสียหายกับบอสขนาดใหญ่ได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ ฮันแน่ คุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือในราคาที่ถูกๆอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ผมขอแนะนำร้าน t u b i g o Shop ครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีบริการเติมเกมดังมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact เกม Cookie Run Kingdom เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ชื่อดังอย่าง Ragnarok M Eternal Love และ Ragnarok X Generation เกม Battle Royale สุดมันอย่าง พับ จี Mobile และ Free Fire รวมไปถึงเกม eSport กับเกม MOBA Arena of Valor Onmyoji Arena และ League of Legends Wild Rift นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้าน จูบิโก Shop เติมง่าย เติมเร็ว ปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดเพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ